เพราะฉะนั้นคนที่จะมาแจกโจทย์ในวันนี้เป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ของวงการ fashion ในเมืองไทยครับ ขอเชิญคุณปูชำนาญภักดีสุข Creative and Fashion Director Harper's Bazaar Thailand โจทย์ Master Class วันนี้คืออะไรครับคุณปูครับ
วันนี้เป็น Behind the Catwalk ซึ่งอยากจะเห็นว่าเบื้องหลังเป็นยังไง แล้วก็เมื่อออกมาข้างหน้าเนี่ยน้องๆสามารถจัดการกับเหตุการณ์ข้างหน้าได้มีความมั่นใจ แล้วก็มี inner เต็มอย่างที่คุยกับดีไซเนอร์ไว้
โดยกติกาในวันนี้ครับ เราจะแบ่งพวกคุณเป็น 4 กรุ๊ปนะครับ กรุ๊ปผู้ชาย 2 กรุ๊ปและกรุ๊ปผู้หญิงอีก 2 กรุ๊ปนะครับ ทุกคนจะต้องเดินบนรันเวย์นะครับ1รอบแล้วกลับไปเปลี่ยนชุด และออกมาเดินอีก 1 ครั้งให้ทันเพื่อนครับ เราจะไม่ได้จับเวลานะครับ แต่จะต้องเปลี่ยนชุดให้ทันเพื่อที่จะทำให้ fashion โชว์ได้เดินหน้าต่อไปครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเต็มที่ครับ พร้อมแล้วเชิญไปเตรียมตัวครับ เชิญกรุ๊ปแรกเลยครับ
เริ่มจากคนแรกค่ะ เซียค่ะ
โจทย์ให้ทุกคนเนี่ยเดินแบบก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็กลับไปเปลี่ยนเสื้อออกมาเดินอีกรอบ เป็นทีม แล้วเหมือนให้ทุกคนน่ะทำให้ทัน แบบไม่ใช่แบบโหออกมาแล้วอยู่ดีก็หายนานอะไรเงี้ยไม่ได้
มินนี่
ได้เดินเป็นคนที่สองต่อจากน้องเซีย เราพยายามตั้งสติคุมสติแล้วก็ทำมันออกมาให้ดีไม่โลกไม่ลอกแลก
ตอนแรกคุยกันดิบดีมาก ทุกคนเดินช้าๆนะ คนละ3วินะ 1 2 3 แล้วตีวงกว้างๆนะ ไปถึงปุ๊บ เร็วมาก
เอาคนต่อไปจะทันไหมเนี่ยเสียต้องออกแล้วเนี่ย เสียจะทันไหมเนี่ย
ต่อไปต้องเป็นเราอะรองเท้ายังไม่ได้ใส่ซิปไม่รูดออกเลยจ้า Energy go พุ่งออกไปเลย
เป็นการแก้ปัญหาโดยการเดินเท้าเปล่าไปเลยนะจ๊ะ และซิปก็ไม่ได้รูด โอ้ my god พัง
น้องเละแล้ว <laughs> เละไม่ได้แล้ว ก็รีบแบบปุ๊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 บโอเค อะไรใส่ได้รีบใส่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 ให้ครบทุกอย่าง
อามินนี่
คิดว่าทันไหมทัน
มินนี่ present ได้ดีค่ะ ทุกอย่างครบ แต่ว่าอารมณ์นั้นไม่ได้แตกต่างเลย
สำหรับหนูหนูว่าดีไม่ปล่อย dead air
โอเคอะแคนดี้
เฮ้ยตอนนั้นคิดแบบไม่ทันแน่ๆ รองเท้ากำลังใส่อยู่ไม่ทันละปุ๊บถอดวิ่งเลยจ้ะ ก็เลยออกไปแบบ รองเท้าแก้วเลยจ้ะ
เอาเป็นรองเท้า invisible shoes invisible shoes
แคนดี้ก็ออกไปเท้าเปล่าเช่นเดียวกัน feel แบบชายทะเลมาก เดินเท้าเปล่าแล้วก็ย่ำเป็นซินเดอเรลล่า
เดินออกมาเหมือนอยู่บนชายหาด ซึ่งมันเข้ากับชุดเขามาก
เดินเนียนมากนะ เหมือนเป็นรองเท้าส้นแก้ว รองเท้าใสพลาสติกมองไม่เห็น invisible shoes
ต่อไปต้อง #แคนดี้รองเท้าแก้วนะคะ
เอาซอโซ่
กลับมารอบที่ 2 ก็เปลี่ยนเป็นชุดนี้ค่ะ ดอกไม้แห่งทุ่งลาเวนเดอร์ mood and tone ที่เปลี่ยนก็คือสาวหวานบวกกับมีการมัดผมมีปอย
เอา finale ค่ะเซียมินี่แคนดี้ซอโซ่ค่ะวู้ โอ้ full option จ้า full option
full option แบบไม่ซิปนะคะ
เป็น fashion โชว์ที่ใหม่มากว่ามีรองเท้าบ้างไม่มีรองเท้าบ้างขอบคุณค่ะเซตแรกขอบคุณค่ะ เซียจะไปไหน
ไปไกล
เซียทำ pattern ผิดแล้วลูกโน้ตกลับทางโน้น
สุดท้าย finale เดินผิดอีกก็เป็นชุด finale ต้องเดินให้เด่นที่สุด
เชิญจ้า
ไม่ทันแล้วล่ะเซีย เซียคือพังมากแต่ว่าก็เรียกเสียงฮาได้ดีนะ
เชิญกรุ๊ปต่อไปเลยครับ
Nice
ดีจังหวะดีถ่วงเวลาให้เพื่อนดีมาก เอาอีฟค่ะ อีฟเนี่ยเขาเดินออกมาเขา cool มากนางเอาได้อยู่นางเอาได้ดีมากเลยเราก็เด็กคนนี้น่าสนใจโพซี่ ตายแล้วยังไม่ได้ใส่เสื้อเลยจะทันไหม โพซี่
คนอื่นไม่เดินช้าตอนแรกคิดว่าจะทันแต่ว่าไม่ค่อยทัน
ไม่ทันแล้วคนต่อไปเลยดิเอามาแล้ว อ๋อมีแว่นด้วย
มีซาวเบล
เดินถือไว้เลย
แล้วขำมากช็อตที่แบบตาตึงใจคือ wireless คือองค์ประกอบสำหรับชุดฉันแล้วก็เดินเชิดมา
ชมพู ซิปไปไม่สุดซิปไปไม่สุด
รู้สึกสนุกมากเลยค่ะดู fashion โชว์นี้เพราะเราเห็นความกระฉับกระเฉงของน้องๆ backstage แล้วก็เห็นว่าเขาต้องเปลี่ยนอารมณ์ตอนเขามาอยู่หน้า stage มันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจค่ะ
โพซี่หันไปแล้วก็เห็นอีฟมีปัญหากับซิปแล้วก็รูดไม่ได้มันเหมือนมองโพซี่แบบช่วยหน่อยแต่ว่าเราอยู่ในจุดที่แข่งขันกันแล้ว I'm fighting for Team Maria I'm fighting for this team ก็ sorry
อ่ะอีฟ
ใส่ไม่เสร็จคือแบบซิปมันรูดไม่ถึงอะแต่ก็ต้องไปแล้วอะ ก็เลยเดินออกไป
อีฟเนี่ยมีความน่าสนใจตอนแรกแต่พอไปเปลี่ยนเป็นลุคที่2สีหน้าเขาเกิดความกังวล
รู้สึกว่า energy น้อง drop
เหมือนโดนบังคับให้มาเดินอะ
ไม่แน่ใจว่าแคนดี้เขาใส่ครบไหมรองเท้าเขาไม่ได้ใส่ใช่ไหม แต่ก็
The show must go on ค่ะอีฟ
และกรุ๊ปสุดท้ายครับเชิญครับ
ท็อปนี่เดินออกมาชุดแรกก็ดู cool ดู chill ดีก็ไปได้เรื่อยๆมาดนิ่งหน้านิ่ง แทนเดินชุดแรกก็ทำได้ดีเขา keep look ของเขาได้ cool มาก จะทันไหมท็อปจะทันไหมท็อปยังไม่ไปไหนเลย
คือเราเดินช้ามากๆแล้วนะช้าจนแทบคลานแล้วแต่พอเรากลับไปถึง ยังแต่งตัวไม่เสร็จอีก
ท็อป
เรียกหลายรอบแล้วท็อปท็อปแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ท็อป เอาเสื้อด้านในออกมาเป็นด้านนอกมีการกลับด้านให้ดู
เขาเป็น deconstruction
เป็น deconstruction รุ่นใหม่รุ่นเหยียบส้นรองเท้า
ใช่
ไปแล้วหลุดไปแล้ววิญญาณท็อปหลุดไปเรียบร้อยแล้วแมทธิวยังไม่มากางเกงเลยนะคะ แมทธิวจะทันไหม แมทธิวครั้งที่3แล้ว กรุ๊ปนี้ทางจะพังทั้งกรุ๊ปนะคะแมทธิวก็ยังไม่มา คือเข้าใจว่าดีไซเนอร์อยากให้ใส่ครบลุคแต่แบบมันหมดเวลาแล้วไหมอะแมทธิวขาหน้าเนียนมากหน้าแบบว่าไม่รับรู้อาการใดๆ
ทุกคนช้าหมดเลยผลประโยชน์ตกมาอยู่ที่ผมผมก็เลยแบบมีเวลาใส่เสื้อผ้ามีเวลาจัดตัวเองมีเวลาเช็คให้เรียบร้อย
โอเค
มีเวลาเบี่ยงผมใส่หมวกด้วยนะ
เขาดันมีเวลาไงเพราะเพื่อนทำไว้ช้ากันหมดอะ finale ค่ะกลุ่มนี้ค่ะท็อปแมทธิวแทนค่ะ ใส่ทันแล้วใส่ทันแล้วในที่สุด finale เราก็ได้เห็นของสมบูรณ์แบบ <laughs> well done well done ขอบคุณค่ะ
ก่อนที่เราจะมาลุ้นว่าใครเป็นผู้ชนะในวันนี้เรามาฟังคอมเมนต์จากกรรมการเลยดีกว่าครับ
ก็ลุ้นแล้วก็เอาใจช่วยแทนโชว์นี้มากๆนะฮะ สนุกไปด้วยกับเขาแล้วก็เรื่องพอสนิดหนึ่ง จังหวะหายไปเยอะเหมือนกัน
ครับขอบคุณครับขอเชิญรายชื่อดังต่อไปนี้ก้าวเข้ามาด้านหน้าเลยครับ
รู้เลยว่าต้องมีชื่อนี้แน่นอนผมทำแย่มาก
อีฟค่ะ แคนดี้ค่ะ
มาคอสค่ะ ท็อปค่ะ
4คนที่ยืนอยู่ตรงนี้คือ2คนที่ทำได้ดีที่สุดและ2คนที่ทำได้แย่ที่สุดครับ
สำหรับผู้ชนะใน Master Class นะครับ แคนดี้ครับ
ได้ว่ะรองเท้าแก้วมัน work รองเท้าแก้วได้ผล
Congratulations Candy you ทำได้อยู่แล้ว you ทำดีมาก
ผู้ชนะสำหรับฝั่งผู้ชายนะครับ มาคอส
Was good for me. You're right, I won. I hope so. I hope it's something that is going to help my team. So if anything that came to help my team, I will be really happy.
ขอบคุณ mentor มาริยาครับ ขอบคุณ Master อาร์ตและขอบคุณคุณปูครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ Thank you.
การได้ชัยชนะวันนี้ก็เหมือนกับประกวดนางงามแล้วได้มงกุฎกลับบ้านอ่ะ
ก็ยอมรับผลของเขาเขาเป็นกรรมการก็ตามนั้น
โหถ้าเป็นอย่างนี้นะเราไม่ใส่รองเท้าเดิมออกไปรองเท้าแก้วก็ได้